สาเหตุที่เขา ไม่ สามารถที่จะเอาดอยไตแลงได้ลงเพราะมันมีค่าย <laughs> มันมีค่ายคาราบาวอยู่ตรงนี้ฮะ สังเกตไหมฮะ คุณสังเกตค่ายนี้ไหม มันค่อนข้างชัดเจนว่า มันมันอยู่ในเขตแดนไทยอะ เพราะฉะนั้นวิธีที่จะทำลายค่ายนี้ได้นะครับ เอาเป็นว่าผมสรุปให้เลยว่า เขาอยากจะทำลายค่ายนี้มากเลย เพราะว่าค่ายเนี่ยมันเป็นค่ายที่มันอยู่มันลุกล้ำมันดินแดนไทยเหมือนกับ ตรงดอยหัวม้าเลยเปรียบเลย เหมือนเปรียบเลยเนี่ย คือเข้ามาตรงเนี้ยแล้วก็มีการคาดว่าตรงนี้น่าจะเป็นของไทยไทยใหญ่ด้วย เป็นการเปิดประตูเลยครับ ถ้าเกิดเข้าตรงนี้ได้ เนี่ยนะฮะนี่นี่คืออันนี้สามเหลี่ยมนี่คือไทยใหญ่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  คือด้วยความที่ไทยใหญ่มันอยู่เนี่ยฮะสีฟ้าๆเนี่ยมันอยู่กันเยอะๆอย่างเงี้ย พอลามจะผลิตยามันจะส่งอะไรยาเข้ามาไอ้พวกเนี้ย พวกไทยใหญ่เนี่ยมันขี้ฟ้อง มันไปบอกเขาหมดบอกไทยบอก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 ไอ้พวกสยามหมด พวกสยามก็มันก็ดักทางทันดิก็คือช่องทางทำหากินหายหมดเลยไง นี่จะมาคุยกันถึงเรื่องเขต ปัญหาชายแดนไทยที่ว่ากำลังเป็นประเด็นร้อนกันอยู่ในตอนนี้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องอ่าการที่มี กองกำลังว้าแดงนะครับเข้ามาบุก เข้ามาลุกล้ำในแผ่นดินไทยนะครับ ตรงนี้จริงๆมันเป็นเรื่องของปัญหาความมั่นคงนะแต่ว่า เรา ใจจริงไม่อยากจะให้มันมีความเข้าใจผิดกันมากกว่านี้นะครับเพราะว่าตอนนี้ปัจจุบันนี้ ก็คือคนคิดว่า ทางว้าแดงนะครับ อยากจะรบกับไทยแต่ทีนี้ถ้าเราคิดในแง่ของการ make sense นิดหน่อยก็คือว่า เอ๊ะเขาจะมาเขาจะมารบกับเราทำไมวะ เออคุณลองคิดดูลองคิดดูง่ายๆเนี่ยฮะ ซึ่งพอคิดไปคิดมาแล้วเนี่ยเอ๊ะมัน แผ่นดินมันก็แค่เนี้ยมันจะเอาไปทำอะไรอะ จะเข้ามายิงกับไทยเพื่ออะไรอะทั้งที่ทางฝ่ายนู้นเขาก็รู้อยู่แล้วว่าเขาไม่สามารถที่จะสู้อะไรกับไทยได้เลย เพราะสังเกตจาก ชายแดนไทยนะครับถ้าเกิดผมลองลูดดูหลายที่แล้วนะฮะบริเวณใกล้ๆตะเข็บชายแดนตรงนี้ แทบจะไม่มีค่ายทหาร แบบนี้อยู่ ของไทยอยู่เลยอะ ที่เป็นบังเกอร์เป็นอะไรเงี้ยแทบจะไม่มีอยู่เลยจะเป็นลักษณะของค่ายธรรมดามากกว่า เป็นค่ายที่แบบว่าพับเก็บเมื่อไหร่ก็ได้อะอาจจะมีบังเกอร์เล็กน้อยอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่เป็นลักษณะของการขุดบังเกอร์ใหญ่พร้อมรบขนาดนี้นะครับ พอมันไม่ make sense เนี่ยเราก็เลยต้องไปหาสาเหตุว่าเอ๊ะ ทำไมเขาถึงอยากยิงกับเรานักหนา ซึ่งมันได้ข้อสรุปมาว่า เอ่อทางว้าแดงเนี่ยมันจะมีศัตรูอยู่แค่ ที่เห็นชัดๆเลยนะครับถ้าเรา จะบอกว่าเป็นศัตรูกับทางเมียนมาไหม มันก็ไม่ใช่นะเพราะว่า ดูสังเกตจากเนี่ยนะครับเขาจะ มีบริเวณนี้ก็จะมีทหารของเบอร์มาอาร์มี่แคมป์อยู่เต็มไปหมดเลย เออเขาก็ไม่เคยเขาก็ไม่เคยมีปัญหาอะไรกับทหารพม่าเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะผมก็เลยคิดว่าเขาน่าจะเป็นพวกเดียวกัน เพราะว่าเห็นหลายๆที่นะครับ อย่างที่ดอยแม่สลอเอ่อดอยแม่ดอยอะไรวะ ดอยอ่างขางเนี่ย เขาก็ตั้งค่ายอยู่ด้วยกันเลย อยู่ติดๆกันเลยฮะ ที่เคยมีปัญหากันนะเขาก็อยู่อยู่ติดๆกันเลย เนี่ยนะครับ หลายๆจุดเนี่ยก็อยู่ติดกัน เอ๊ะแล้วเพราะฉะนั้น ถ้าเราไปดูจริงๆ มันก็จะมีอยู่แค่ ไทยใหญ่เท่านั้นเองครับ ไทยใหญ่ที่เป็นเจ้ายอดศึกครับ ที่ว่ามีฐานที่มั่นอยู่ที่ดอยไตแลงเนี่ย เออ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับไทยอ่ะ ก็บอกได้เลยมันไม่เกี่ยวไง <laughs> แต่แต่คนพยายามเชื่อมโยงว่ามันเกี่ยวมันเกี่ยว อ่ะเดี๋ยวผมจะมาบอกสาเหตุว่าทำไมที่ผมคิดได้นะ ก็คือว่า จริงๆแล้วนะ มันมีเรื่องเกี่ยวกับค่ายทหารค่ายหนึ่งนะครับ ของดอยไตแลงนะ อ่า ออกมาทางด้านนี้นะครับ ด้าน สิบนาฬิกานะ สิบนาฬิกาของดอยนี่ครับ ไอ้ที่ไม่มีปัญหาเนี่ยนะ สิบนาฬิกาออกมาประมาณสักสิบกิโลเมตร จะเป็นที่ตั้งของดอยไตแลงนะครับ นี่ครับ ดอยไตแลงที่เราเห็นรูปภาพในข่าวนะครับ ที่ชอบมีเดินสวนสนามกัน รู้สึกจะเป็นบริเวณนี้แหละฮะ นี่นะครับ ซึ่งตรงดอยไตแลงเนี่ย ถามว่าทำไมทางว้าไม่จัดการสักที ที่สาเหตุที่จัดการไม่ได้เพราะว่ามันมีนี่ไงครับ ผมจะให้ดู ผมจะ ไอ้ดอยดอยไตแลงอยู่ไหน เดี๋ยวนะ โอ้โทษทีโทษที ดอยไตแลงนะฮะ บริเวณนี้นะครับ จะเป็นค่ายที่มั่นทหารใหญ่ของอ่า ของทางไทยใหญ่เลยนะฮะ สาเหตุที่ไม่สามารถจัดการกับบริเวณนี้ได้สักที เพราะว่าถ้าเราไปดูดูในแผนที่นะครับ แผนที่ผมไม่รู้เอาไปไว้ไหนละ เออเดี๋ยวมันจะยืดยาว ก็เอาเป็นว่าบริเวณดอยไตแลงเนี่ย มันจะถูกครอบอย่างนี้นะครับ บริเวณเนี้ยว้าแดงคือคุมได้เกือบหมดแล้ว แล้วตัวนี้เป็นทหารพม่า ก็คือว้าแดงนั่นแหละ ว่ากันตรงๆนะ สาเหตุที่เขา ไม่ สามารถที่จะเอาดอยไตแลงได้ลงเพราะมันมีค่าย <laughs> มันมีค่ายคาราบาวอยู่ตรงนี้ฮะ คาราบาวฟ้าครับ ไม่ใช่คาราบาวแดง เออ แล้ว สังเกตไหมฮะ คุณสังเกตค่ายนี้ไหม ค่ายเนี่ยนะครับ อ่า จากเขตแดน เขตแดน เขตแดนไทยเมียนมาเนี่ย มันค่อนข้างชัดเจนว่า มันมันอยู่ในเขตแดนไทยอะ เพราะฉะนั้นวิธีที่จะทำลายค่ายนี้ได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะพูดถึงว่าพูดถึงความยากลำบากในการทำลายค่ายนี้นะ เอาเป็นว่าผมสรุปให้เลยว่า เขาอยากจะทำลายค่ายนี้มากเลยเพราะว่าค่ายเนี่ยมันเป็นค่ายที่ เอ่อมันอยู่มันลุกล้ำมันดินแดนไทยเหมือนกับ ตรงดอยหัวม้าเลยเปรียบเลย เหมือนเปรียบเลยเนี่ย คือเข้ามาตรงเนี้ยแล้วก็มีการคาดว่าตรงนี้น่าจะเป็นของไทยไทยใหญ่ด้วย นะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไอการที่ถ้าเกิดว่าประเทศไทยไปมีปัญหากับ ว้าแดงที่ดอยหัวม้านะครับ ถ้าไทยไปมีปัญหากับไทยใหญ่ที่ดอยหัวม้าเนี่ยซึ่งมันเป็นเคสเดียวกันเลยเนี่ย เพราะฉะนั้นถ้าไทยคนไทยขับไล่ตรงนี้ได้ก็จะต้องขับไล่ตรงนี้ได้ เหมือนกัน ถูกไหมครับ ถ้าใช้มาตรฐานเดียวกันนะ ซึ่งไทยจะต้องใช้มาตรฐานเดียวกันอยู่แล้ว แต่ว่าผมก็จะบอกว่าทางว้าแดงคิดผิดครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังก็คือ อ่าทฤษฎีสมคบคิดของผมนะก็คือ อ่า เรามาเอาเรื่องความยากลำบากในการตีค่ายก่อนไหม การยากความยากลำบากในการตีค่ายนะครับอ่าเดี๋ยวผมไล่ลงมาดู เนื่องด้วยสภาพบริเวณนี้นะครับเป็นป่าเขานะครับไม่สามารถที่จะเข้ามาได้เลยนะครับเพราะว่าถ้าเข้ามาเนี่ยตรงนี้แดนไทยนี่เข้าไม่ได้อยู่แล้วแต่ทางฝั่งเนี้ยไม่สามารถตีโอบได้เลยเพราะว่าลักษณะมันเป็นดอยสูงมากๆอ่ะ การเดินทางเนี่ยคือลักษณะของดูความสูงนะครับ ความสูง ถ้าเป็นสีอ่า ดูนะฮะ สีม่วงนี่คือประมาณเก้าร้อยเมตรนะครับแต่ว่าสีแดงสุดนี่ก็คืออยู่ หนึ่งพันหกร้อย เมตรเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้มันจะอยู่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย เมตรบริเวณนี้ไล่ขึ้นมาที่ดอยไตแลงเนี่ยมันจะใช้ ระยะทางขึ้นมา สี่ร้อย เมตรนะครับคือค่อนข้างสูงสำหรับการที่จะเอาอาวุธหนักเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นการที่เข้ามาได้จะเป็นแค่อาวุธเบาเดี๋ยวจะผมให้ดูการตั้งค่ายของของทางเจ้ายอดศึกนะครับ เจ้ายอดศึกนี่เขา เขาชื่อชื่อเขาเป็นเจ้ายอดศึกเนี่ยมันไม่ได้ได้มาด้วยความบังเอิญนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูกัน คืออย่างนี้ครับอ่ามาดูกัน ค่ายคาราบาวเนี่ยสังเกตว่ามันจะมีมันจะพยายามหันหน้ามานะครับดูจากการขุดแนวบังเกอร์เนี่ย อันนี้เป็นบังเกอร์หลังนะครับบังเกอร์หลังแล้วก็ตรงเนี้ยบริเวณนี้มันจะเป็นอ่าทางที่ว่าค่อนข้างชันก็คือว่าถ้าเกิดจะเข้าตีนะครับก็จะต้องปีนปีนหน้าผาเล็กๆตรงนี้ขึ้นมาก่อนพอโผล่ขึ้นมาเสร็จตรงนี้ซัดเลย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  ยิงเลย และการเข้าก็คือเป็นที่โล่งตรงนี้ฮะ เพราะตรงนี้มันเป็นบริเวณสันเขา บริเวณสันเขาการเข้ามาคือเข้ามาบริเวณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นการเดินเข้ามาเป็นบริเวณนี้ เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าเดินเข้ามาบริเวณนี้ ยังไม่ทันได้ถึงค่ายนะครับ เดี๋ยวผมไปไล่มาดูจากตั้งแต่ต้นทางก่อนเลยนะครับ ที่เขาคาดว่าน่าจะขึ้นมา บริเวณนี้เป็นเป็นจุดต่ำนะครับ แล้วก็เป็นบริเวณที่ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์ มีน้ำท่ามีอะไรเงี้ย คาดว่า บริเวณนี้ผมไม่แน่ใจว่ายังเป็นของว้าหรือเป็นของไทยใหญ่อยู่นะครับ ถ้าเกิดเขามาตรงนี้ได้แล้วเขาตั้งค่ายตรงนี้ได้มีน้ำท่าเลยเรียบร้อยเสบียงเขาพร้อมเข้าตี เขาก็จะเดินขึ้นมาตามถนนเส้นนี้นะครับ เพราะว่าบริเวณป่านู้นขึ้นไม่ได้ยากลำบากมาก สังเกตว่าการเดินทางเข้ามานี่สะดวกโยธินมากเลย จนกระทั่งเขาจะมาเจอสามแยกนี่นะครับ สามแยกเนี่ย จะมีค่ายทหารอยู่ค่ายหนึ่งนะครับ เป็นค่ายเล็กๆ เป็นค่ายที่ผมสังเกตเห็นความผิดปกติอะไรบางอย่างนะครับ ก็คือ ค่ายเขาจะ เหมือนให้เขาตีได้โดยง่ายอ่ะ เพราะมีบังเกอร์อยู่แค่นี้เอง ก็คือว่าถ้ามีกองกำลังขนาดใหญ่เข้ามาเนี่ยซัดตรงเนี้ยผมว่าไม่เกินครึ่งชั่วโมงก็เสร็จแล้ว อ่าแล้วคนตรงนี้เข้าไปไหนอ่ะ ส่วนหนึ่งก็วิ่งกลับไปทางด้านนู้นนะครับ แต่อีกส่วนหนึ่งก็จะวิ่งมาด้านนี้ วิ่งมาด้านนี้เสร็จปุ๊บ บริเวณนี้แหละครับ จะซัดเข้าไปตรงนี้ พอซัดเข้าไปตรงนี้ พอเริ่มเริ่มสู้ไม่ได้นะครับ สังเกตเห็นเขามีทางหนีทีไล่มาเขาจะวิ่งมาด้านนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นน่าจะเป็นการส่งกองกำลังบำรุงเข้าไป พอไม่ได้อีกปุ๊บแล้วก็รีบถอยไป ถอยไปจนกระทั่งไปบริเวณนี้นะครับ บริเวณนี้จากพื้นที่เนี่ยผมเท่าที่มองดูแล้วนะมันควรจะเป็นค่ายอะไรสักอย่างหนึ่งเพราะว่ามันเหมือนมีประตูทางเข้าแล้วก็มีรั้วรอบขอบชิด บริเวณด้านหน้าเหมือนบล็อกไม่ให้เข้าไปเหมือนเป็นจุดตรวจเพราะฉะนั้นผมสันนิษฐานว่าบริเวณนี้ น่าจะเป็น อ่าเป็นด่านของไทยนะครับ เพราะว่ามันอยู่ใกล้กับหมู่บ้านมากเลย ควรจะมีด่านของไทยดักอยู่ ปกติด่านพวกนี้จะห่างจากหมู่บ้านมาสักระยะหนึ่ง โอเคครับอ่า ในเมื่อตีผ่านตรงนี้เขาได้แล้ว ในสามแยกเนี่ย พอตีผ่านตรงด่านนี้เขาได้แล้วนะครับปุ๊บเขาก็จะเดินทางไปเรื่อยๆพอเดินไปโอ้มันสะดวกโยธินมากเลยปุ๊บปุ๊บเอ้ยมันต้องมีค่ายเลยสักค่ายสิ เรียนนี้อ่ามันมีค่ายอยู่จริงๆครับมีค่ายอยู่นี้อยู่จริง ค่ายตรงนี้นะครับสังเกต การลักษณะการตั้งค่ายนะครับก็จะเป็นค่ายขนาดเล็กนะครับ ค่ายขนาดเล็กก็คือ พอมีกองกำลังเข้ามาทางด้านนี้ครับก็อาจจะมีการยิงปืนคกอะไรแล้วก็สนับสนุนไปเพราะตรงนี้มันจะน่าจะมีการดักดักซุ่มยิงอยู่แล้ว นะครับพอเข้ามาเสร็จปุ๊บ ค่ายนี้ก็พร้อมแตกนะครับสังเกตการสร้างค่ายเขาก็ทำไว้เล็กมากเพื่อที่จะพร้อมแตก พอพร้อมแตกเสร็จโอ้ยได้ใจเว้ยฮึกเหิมคราวนี้มากันใหญ่เลย เฮ้ยตีเสร็จแล้วสองค่ายไปแล้วเว้ย พอไปเสร็จคราวนี้แหละ พอหลุดจากนี่มานิดเดียวให้หลุดจากนี้มาถึงนี่นิดเดียวให้ดูตรงนี้นะครับ เห็นอะไรไหมฮะ บริเวณนี้เป็นค่ายลักษณะ เล็กๆเหมือนกันก็คือน่าจะเป็นค่ายปืนคอ ค่ายที่ว่าสามารถยิงยิงปืนใหญ่เข้าไปได้นะเหมือนจะเป็นค่ายปืนใหญ่ ยิงเข้ามา บริเวณนี้ เอายิงเข้ามานี้ก็หลบตรงนี้หลบตรงนี้ดิ อ่าเราไปดูเราไปดูครับ บริเวณนี้เป็นสันครับไม่ว่าคุณจะลงไปเข้าไปเข้าตีเข้าไปยึดตรงนี้ก็เข้าไม่ได้เพราะว่ามันมันลงไปลงก็ลงลึกนะครับแล้วก็ขึ้นมา เนี่ยนะครับเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างลึกเพราะฉะนั้นน่ะตรงเนี้ย เริ่มจะเริ่มจะมีปัญหาแล้วครับ คือใครที่เดินผ่านบริเวณสันเขาเนี่ย เนี่ยฮะ ก็รู้อยู่ว่าถ้าเกิดการเดินบริเวณที่โล่งบริเวณสันเขาเนี่ย ตกเป็นเป้านิ่งแน่นอนถ้ามีรถอ่ารถทงรถถังอะไรมานี่คือเสร็จหมดเลยครับ บริเวณนี้ไม่ต้องถามถึงเรื่องกับระเบิดรถถังนะ มาเต็มๆอ่ะ โอ้โหแบบคือเรานึกภาพไม่ออกเลยว่าถ้าเกิดว่ามีการลุกขึ้นมาจริง แล้วก็อ้าวตรงนี้ ตรงนี้ก็แบบ จะบุกได้แล้วบุกได้แล้วปรากฏว่ามันมีมุมนี้นะครับ เป็นฐานฐานปืนนะครับ ก็ยิงเข้ามาสนับสนุนอีกตรงนี้นะครับ คือตรงนี้กลายเป็นเป้านิ่งเลยคือจะหนีไปซ้ายไปขวาเหมือนที่ราบไม่ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเฮ้ยทางนั้นเราไปล่อไอ้ฐานนี้ก่อน ไปล่อฐานนี้ก่อนมันก็ส่งคนมาเลยปื๊บ ส่งคนมาเลย ปึ๊บโอ้ตรงนี้มันมาบุกบุกเข้าตีเนี่ยเลาะจากสันเขามาตรงนี้ก่อนเลยบุกเข้าตีเลย ปรากฏว่า ปรากฏว่านะฮะ มันมีอีกฐานหนึ่งครับอยู่ตรงนี้ ยิงปืนใหญ่เข้ามาใส่นี่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นแล้วคือ ไม่ว่าจะยังไงก็ตามเนี่ยคือการที่จะผ่านค่ายกลตัวนี้ไปได้นี่ค่อนข้างยากมากเลย แล้วแถมมีฐานด่านหัวงูคันไถนี่อีกเนี่ยนะครับสังเกตว่าเขาจะมีอาคันไถอยู่ เนี่ยปลายคาราบาวเนี่ย ผมจะเรียกว่าค่ายคาราบาวแล้วกันนะผมผมนึกภาพไม่ออกจริง เนี่ยนะครับเป็นเบิร์มดินแนวกั้นดินมาเนี่ย ปึ๊บเสร็จแล้วมาตรงนี้แล้วตรงนี้น่าจะเป็นที่สาดกระสุนอีกชุดนึงเหมือนกัน นะครับเพราะว่าบริเวณนี้จะเป็นลักษณะของหัวดอยนะครับ อืมเวลาเราก็น้อย เนี่ยนะฮะเป็นที่สูงเนี่ยครับคือส่องจากตรงนี้ไปเห็นหมดเลยนะฮะเห็นการปฏิบัติการทั้งหมดเลย โอเคดาวเทียม เนี่ยนะครับก็คือไม่ว่าจะเข้ามาจากทางไหนเนี่ยคุณจะโดนถ้าคุณเดินมาถึงตรงนี้เมื่อไหร่นะคุณจะโดนยิงตรงนี้โดนยิงตรงนี้โดนตรงนี้แล้วก็อาจจะมีตรงนี้ส่งกำลังเข้า ส่งอ่า ซัดลูกยาวส่งเข้ามาอีก นะครับก็คือบริเวณเนี้ยนะครับ อาจจะเคยมีการ ลองซ้อมกันดูแล้วมั้งครับเพราะว่า เอ่อการพยายามบุกยึด ดอยไตแลงนะครับมันมันน่าจะเคยมี เพราะว่าผมก็แปลกใจในข่าวว่าเอ๊ะทำไมเขาไม่เคยบุกยึดไอ้ดอยไตแลงนี้ได้เลย เอาละกลับมาเข้าเรื่องกันดีกว่าว่าทำไม อ่าอยากจะให้ค่ายเนี่ยมันมันหายไปนัก วิธีที่จะทำให้ค่ายนี้หายไปง่ายที่สุดเลยก็คือว่าไปสร้างเรื่องที่มันเหมือนกัน ก็คือไปที่อ่า บริเวณนี้ลุกล้ำดินแดนเหมือนที่ผมพูดไปเมื่อกี้แล้วเนี่ย แต่ทีนี้ว่าผมจะบอกว่าทางว้าแดงเขาคิดผิดนะครับ ให้ลองมาดูที่ค่ายนี้นะครับ มีใครสังเกตเห็นอะไรไหมฮะ มีลานเฮลิคอปเตอร์ครับ ซึ่งจากข้อมูลที่หามาได้นะที่ทางว้าแดงเนี่ยจะไม่มีลานจะไม่มีเฮลิคอปเตอร์นะครับแล้วมึงเสือกมีอะไรเฮลิคอปเตอร์มาได้ไงวะ เออเพราะฉะนั้นน่ะผมก็อาจจะสันนิษฐานว่าตัวนี้อาจจะเป็นค่ายของทหารไทย เออเป็นไปได้ไหมว่าเป็นค่ายของทหารไทย ถ้าไม่ใช่อ่ะถ้าไม่ใช่มันยุ่งกันนะ ก็แสดงว่าไอ้ไทยให้การช่วยเหลือเหรอ เอออันนี้อันนี้มัน มันพูดยากนะ เพราะว่าตรงนี้ก็ยังมีอีกค่ายหนึ่ง ตรงนี้ก็น่าจะเป็นของทางเขาเพราะว่าเขาทำทิศทางที่ว่าเดินไปทางนี้ ไปทางด้านค่ายคาราบาว ถ้าเกิดว้าแดงนะครับอันนี้ผมบอกว่าตั้งข้อสังเกตว่าถ้าเกิดว้าแดงเขาบอกว่าให้รื้อค่ายนี้โอเค เจ้ายอดศึก บอกว่าโอเคได้ทหารไทยเข้ามาอยู่ตรงนี้เลย แต่ว่าผมขออยู่ตรงนี้นะ ผมอยู่ในดินแดนผมอะ เออแล้วทหารไทยอยู่ตรงเนี้ย แล้วทหารไทยอยู่ตรงนี้ก็โดยมากก็มีลูกมีเมียกันอยู่แถวๆดอยไตแลงอยู่แล้วก็มาประจำการอยู่ตรงนี้ ว้าอยากจะเข้ามาครับ เข้ามาเสร็จปุ๊บยิงปืนคกสาดเข้าปีกนี้ ขาดสาดเข้าฝั่งนี้นะครับ เรียบร้อยครับไทยสนับสนุนลูกยาวออกมาจากอำเภอปายเลยฮะ เนี่ยครับยิงมาเลยยิงลูกยาวซัดเข้ามาช่วยเหลือเลย เอฟ สิบหก อะไรมาครบได้หมดเลย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ผมไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่ว่าเขาคิดอะไรอยู่นะเขาอาจจะต้องการให้ค่ายคาราบาวนี้หายไป แต่ มันพูดยากนะคือเราไม่รู้เราไม่คือตอนนี้คือเราไม่รู้จริงๆว่าเขาเขาคิดอะไรอยู่อะนะฮะ ถ้าถ้ามันมาแนวเนี้ยก็คืออาจจะเป็นว้าคิดผิดนะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะไปพูดถึงรายละเอียดของค่ายกลนี้ต่อนะครับค่ายกลที่จริงๆมีรายละเอียดเยอะมากเลย ว่าทำไมเขาถึงไม่เข้าด้านหลังทำไมเขาถึงไม่ไอ้นั่นได้ แล้วก็จนป่านนี้คือยังไม่สามารถเอาดอยไตแลงนี้ได้เลยอะทั้งที่ตัวเองก็มีกำลังสรรพกำลังอะไรสูงส่งมากมาย อันนี้อาจจะเป็นหนึ่งในวิธีที่เขาใช้ในการที่จะรบค่ายคาราบาวนะครับ อันนี้เป็นเป็นเป็นแนวคิดส่วนตัวนะครับที่ว่าค่อนข้างวิเคราะห์มาแล้วว่ามึงก็มีเหตุเนี่ยมึงจะไปยิงกับไทยทำไมอ่ะไทยไม่ อ๋อแล้วสาเหตุที่สำคัญทำไมคือต้องเอาไทยใหญ่ออก เพราะว่าสาเหตุก็คือเนี่ยฮะ เนี่ยครับไทยใหญ่มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นการเปิดประตูเลยครับถ้าเกิดเข้าตรงนี้ได้ เนี่ยนะฮะเนี่ยนี่คืออันนี้สามเหลี่ยมนี่คือไทยใหญ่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  คือด้วยความที่ไทยใหญ่มันอยู่เนี่ยฮะสีฟ้าๆเนี่ยมันอยู่กันเยอะๆอย่างเงี้ย พอลามจะผลิตยามันจะส่งอะไรยาเข้ามาไอ้พวกเนี่ย พวกไทยใหญ่เนี่ยมันขี้ฟ้อง มันไปบอกเขาหมดบอกไทยบอกบอกบอกไอ้พวกสยามหมด พวกสยามก็มันก็ดักทางทันดิก็คือช่องทางทำหากินหายหมดเลยไง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ค่ายเนี่ย เป็นค่ายเดียวค่ายค่ายค่ายที่ว่า เอ่อเดี๋ยวจะไปอธิบายกันอีกคลิปต่อไปนะว่าทำไมมันถึงเข้ายากมาก ทำไมไม่สามารถที่จะทำลายค่ายได้ นอกจากที่ว่า จะต้องยืมมือของต่างชาติเข้ามาก็คือสยามนี่แหละทำไมต้องยืมมือสยามเข้ามาช่วย นั่นนะครับ เดี๋ยวโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวไปต่อกันที่คลิปต่อไปดีกว่า นะครับ เดี๋ยวพบกันครับ